สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ppd Channel ครับ วันนี้ครับผมอยู่กับเมาส์นะครับเมาส์เกมมิ่งตัวล่าสุดจากแบรนด์ Loga ครับชื่อรุ่นว่า Shinryu Pro Wireless ครับเมาส์ตัวนี้นะครับเป็นรูปทรงใหม่ที่ Loga ยังไม่เคยใช้มาก่อนนะครับแล้วก็เมาส์ตัวนี้มีจุดเด่นคือเรื่องของการที่เราสามารถเปลี่ยนสวิตช์เมาส์ได้ครับซึ่งเรื่องนี้ครับเป็นเรื่องใหม่มากนะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้ผมเนี่ยใช้เวลาในการทำคลิปนี้นานมากๆนะครับเพราะว่าผมต้องทดสอบสวิตช์ของแต่ละตัวนะครับซึ่งคลิปวันนี้ครับเพื่อนๆจะได้คำตอบเลยครับว่าสวิตช์แต่ละตัวเนี่ยมันมีลักษณะยังไงมีจุดเด่นยังไงนะครับเพราะว่าผมได้ทำการทดสอบให้ดูแล้วนะฮะไม่รอช้าครับเราไป unbox กันเลยครับแกะกล่องมาครับจะเจอของตามภาพเลยนะครับถือว่าจัดเต็มมากๆเลยครับก็จะมีเมาส์1ตัวครับ Shinryu Pro นะครับแล้วก็ตอนนี้จะมีแค่สีดำนะครับแต่เขาจะเป็นสีดำที่เหมือนแบบเราสามารถเห็นของข้างในอ่ะมันจะเป็นสีดำขุ่นๆนะครับไม่ใช่สีดำทึบนะครับเราจะเห็นวงจรข้างในนี่เห็นไหมเห็นโลโก้นะครับแล้วก็จะมี dongle นะครับเสียบอยู่ที่ตัวเมาส์ตรงนี้นะครับไฮไลท์สำคัญครับคือสวิตช์ครับสวิตช์ของเมาส์นะครับที่ให้มาเปลี่ยนอีก 4 ชุดนะครับคือเขาจะมีอยู่ในตัวเมาส์ 1 ชุดแล้วใช่ไหมครับแล้วก็จะมีอีก 4 ตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น mouse feet สำรองนะครับเป็น mouse feet สำรองซึ่ง mouse feet สำรองตรงเนี้ยจะมีที่เขายังไม่ได้ใส่มาให้นะครับคือตรงใต้สวิตช์นะครับตรงเนี้ยครับยาวๆเนี่ยเราสามารถวางไว้ตรงจุดเปลี่ยนสวิตช์ตรงนี้นะครับก็จะทำให้ลื่นมากขึ้นนะครับแล้วก็จะมีพลาสติกใสตรงนี้นะครับเป็นพลาสติกใสบางๆนะครับซึ่งทาง Loga บอกว่าเราสามารถเอาไอ้พลาสติกใสๆตรงนี้ครับใส่ไว้ที่ใต้ตัวสวิตช์นะครับมันจะทำให้ลดระยะการกดของสวิตช์นะครับซึ่งเท่าที่ผมได้ใช้มานะครับมันยังไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็มีครีมคีบสวิตช์มาให้ครับอันนี้ดูดีมากๆเลยนะครับแข็งแรงคงทนมากครับอันนี้โอเคมากแล้วก็จะมีไขควง1ตัวครับไขควงตรงเนี้ยเอาไว้ปรับระยะการกดของสวิตช์นะครับซึ่งตรงนี้ครับจะมีรู2รูนะครับก็ถ้าเกิดหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ยเขาบอกว่าจะทำให้สวิตช์เนี่ยมีความเบามากยิ่งขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดหมุนทวนเข็มนาฬิกาเนี่ยหมุนไปด้านซ้ายนะครับก็จะทำให้สวิตช์มีความแข็งมากขึ้นนะครับอันนี้ก็เท่าที่ได้ทดสอบใช้ก็ยังไม่ได้เห็นผลอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็คู่มือการใช้งานอีกหนึ่งเล่มนะครับสวยมากเลยครับเป็นภาพประกอบครับซึ่งภาพประกอบบนตัวกล่องเนี่ยก็เป็นฝีมือของคนไทยนะครับเป็นศิลปินคนไทยซึ่งตรงนี้ผมแนะนำให้เพื่อนๆอ่านนะครับเพราะว่ามันก็จะมีบางข้อนะครับที่ Loga ไม่ได้บอกผมไม่ได้บอกนะครับเพื่อนๆต้องมาศึกษาเองนะครับว่าเมาส์ตัวเนี้ยมันมีรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอามาเล่าคร่าวๆแล้วกันนะครับแล้วก็จะมีสายเคเบิลอีกหนึ่งเส้นนะครับเป็นสาย paracord สายถักนะครับพร้อมกับตัวต่อขยายสัญญาณนะครับเราก็เอา dongle ที่เสียบที่ตัวเมาส์นะครับมาใส่ตรงนี้นะครับเพื่อทำการใช้งานเมาส์นะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับจะเป็นปุ่มโยกนะครับประมาณ4จุดนะครับถ้าโยกไปด้านบนสุดนะครับจะเป็นการปิดเมาส์นะครับถ้าโยกไปที่ P1 นะครับจะเป็นการเปิดตัวเมาส์นะครับนี่มีไฟขึ้นแล้วนะครับพร้อมกับ polling rate อยู่ที่ 500 Hz นะครับอันนี้จะเป็นโปรไฟล์นะครับ P1 P2 P3 ถ้าเกิด P2 เนี่ยจะเป็นการใช้ polling rate อยู่ที่ 1,000 นะครับ แล้วก็ P3 เนี่ยจะเป็นการใช้ polling rate อยู่ที่ 125 นะครับ แล้วเขาก็จะมี cover ให้เปลี่ยนให้อีก 1 ชิ้นนะครับ ซึ่ง cover ตรงเนี้ยมันจะมีแบบต่ำกับแบบสูงนะครับ ซึ่งเขาไม่ได้มีเขียนไว้ที่ cover นะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเอ้ยชิ้นไหนมันต่ำชิ้นไหนมันสูงครับก็ต้องใส่แล้วก็ต้องลองดูด้วยตาตัวเองนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยก็ ยากไปนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันก็ดูไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราดูในคู่มือครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเขาบอกว่าตัว mouse ตัวนี้สามารถปรับระดับนะครับได้ 3 ระดับเลยนะครับ ระดับแรกก็คือการถอด cover ครับพอการถอด cover เนี่ยจะทำให้ด้านท้ายตรงเนี้ยมันจะต่ำมากนะครับ ต่ำขนาดว่าเวลาเราจับแบบ claw เนี่ยมันจะไม่ชนอุ้งมือเรานะครับ ก็สำหรับใครที่ไม่ชอบให้มีตัวเมาส์มาชนอุ้งมือก็ถอด cover ออกนะครับ แล้วก็ cover ที่ให้มานะครับเขาก็จะมีแบบต่ำกับแบบสูงนะครับ ตรงนี้ก็ต้องลองเปลี่ยนกันดูนะครับ ก็ระยะมันจะห่างกันประมาณ 2 มิลนะครับ อาจจะดูไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าใครชอบการจับเมาส์ที่เวลาจับแล้วมันชนอุ้งมือก็หาแบบสูงมาใส่นะครับ ประมาณนี้สำหรับน้ำหนักของเมาส์ Shinryu Pro นะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 70 กรัมครับ ก็ถือว่ากลางๆนะครับ ไม่ได้เบาแล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไปครับ รูปทรงนะครับเมาส์ตัวนี้ครับเป็นรูปทรงสมมาตรนะครับ แล้วก็ลักษณะครับน่าจะต่ำท้ายจะโด่งนะครับ ซึ่งเป็นเทรนด์ของเมาส์ในยุคนี้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆลองดูด้านใต้ตัวเมาส์จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าตัวเมาส์เนี่ยมันจะมีความบานออกนะครับ ตรงกลางของตัวเมาส์เนี่ยมันจะตรงๆนะครับ แล้วก็จะบานออกนะครับ เพื่อที่จะสอดรับกับอุ้งมือของเรา เรื่องรูปทรงครับผมชอบมากเลยนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบเมาส์รูปทรงประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ จากที่เคยใช้ตัว Lamzu Atlantis มานะครับ หรือว่าจะเป็น Ninjutso Sora นะครับ รูปทรงเขาก็จะประมาณนี้แหละนะครับ น่าจะต่ำๆท้ายจะโด่งหน่อยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายจะบานออกสอดรับกับอุ้งมือ การจับผมคิดว่าเหมาะกับการจับแบบ claw grip นะครับ แบบปาล์มอาจจะไม่ได้เหมาะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวเมาส์มันสั้นนะครับ ตัวเมาส์เนี่ยรู้สึกจะยาวประมาณ 120 มิลเอง การจับแบบ claw grip ครับผมคิดว่าเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ จากการที่ได้ใช้งานมานะครับ fingertip ก็โอเคนะ fingertip ก็ถือว่าโอเคเหมือนกัน เซนเซอร์ครับใช้ของ PixArt 3395 นะครับ DPI สูงสุดอยู่ที่ 26,000 ครับ ค่า IPS อยู่ที่ 650 ถือว่าเป็นเซนเซอร์รุ่นล่าสุดในตลาดในตอนนี้นะครับ ส่วนมากก็ตอนนี้จะเป็นเซนเซอร์รุ่นนี้กันหมดแล้ว ตรงกลางตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับเปลี่ยน DPI นะครับ ก็กดไปนะครับ เขาจะมีค่าโรงงานอยู่นะครับ แต่ส่วนมากผมก็จะใช้แค่ 800 นะครับ ก็จะเป็นไฟสีน้ำเงินครับ แบตเตอรี่ครับทาง Loga บอกว่าตัวนี้ครับสามารถอยู่ได้ประมาณ 44 ชั่วโมงนะครับแต่ต้องเป็นแบบปิดไฟนะครับแล้วก็ใช้ polling rate อยู่ที่ 1,000 นะครับซึ่งถ้าเกิดเราเปิดไฟเนี่ยมันก็จะอยู่ได้ต่ำกว่านี้นะครับวิธีปิดไฟนะครับกดปุ่ม forward นะครับปุ่มนี้นะครับแล้วก็ scroll wheel กดค้างไว้นะครับประมาณ 5 วิ เพื่อนๆลองดูไฟตรงข้างล่างนะครับ 5 วิเสร็จไฟก็จะดับนะครับอันนี้เป็นการปิดไฟแล้วนะครับ mouse feet ครับเป็นเทฟลอน 100% นะครับแล้วก็อันนี้เขาไม่ได้มีฟิล์มติดมานะครับก็คืออันนี้สามารถใช้ได้เลยไม่ต้องลอกฟิล์มออกนะครับไม่มีปัญหาในการเล่นครับ feet มีความลื่นสูงครับเป็นเทฟลอน 100% ครับเมาส์ตัวนี้ครับอย่างที่บอกครับมีความสามารถในการเปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับซึ่งเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของเมาส์ตัวนี้นะครับโอเคครับตอนนี้เราจะมาเริ่มเข้าเรื่องของสวิตช์กันแล้วนะครับเราต้องมีอุปกรณ์ที่ Loga ให้มานะครับเป็นคีมคีบสวิตช์นะครับวิธีเปลี่ยนสวิตช์นะครับตรงนี้จะเป็นส่วนที่สามารถใช้เล็บจิกออกได้นะครับเพื่อนๆดูตรงนี้นะฮะให้เราเอาเล็บจิกไปนะครับแล้วก็งัดขึ้นตรงๆนะครับ นี่ตัวเมาส์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงออกมาปกติเลยนะครับ เขาก็จะมีเคเบิลต่ออยู่นะครับ แบบนี้ แล้วเราก็จะเห็นสวิตช์ของเรานะครับ อันนี้เป็นสวิตช์จากโรงงานครับ huano blueshell pink dot นะครับ จริงๆ สายตรงนี้สามารถถอดได้ด้วยนะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ถอดดีกว่านะครับ เราก็สามารถดึงได้ดื้อๆเลยนะครับ เอาคีมนะครับ จับตัวสวิตช์ไว้นะครับ แล้วก็ดึงออกตรงๆเลยนะครับ นี่แค่นี้ครับ ดึงออกง่ายมากนะครับ แล้วเราก็เอาสวิตช์ตัวใหม่ใส่ไปนะครับ ซึ่งเขาจะให้มาอีก 4 ชุดนะครับ 3 แบรนด์ ผมลองใส่ตัวนี้แล้วกัน นี่สีเหลืองนะครับ ชื่อว่า ttc gold นะครับ แล้วก็เพื่อนๆต้องใส่ให้ถูกด้านได้ด้วยครับ ต้องให้ตัวสวิตช์เนี่ยเอนไปด้านหน้าของตัวเมาส์นะครับ เดี๋ยวผมใส่ให้ดู นี่นะครับ ตรงนี้ด้านหน้าของตัวเมาส์ เราก็เอาตรงสวิตช์ตรงเนี้ยเอนไปด้านหน้าของตัวเมาส์นะครับ ก็วางไปก่อนนะครับ นี่วางแบบนี้นะครับ แล้วก็เอานิ้วดันปุ๊บ เสร็จแล้วครับ แล้วก็ใส่กลับเหมือนเดิมนะครับ เอาส่วนหน้าใส่ก่อนนะครับ เอาส่วนหน้าใส่ก่อน ปุ๊บ นี่เสร็จแล้วครับ ง่ายมากครับ วิธีเปลี่ยนง่ายมาก ซึ่งเรื่องของสวิตช์ครับ มันจะทำให้ความรู้สึกในการเล่นของเราแตกต่างกันเหมือนกันนะครับ สวิตช์แต่ละตัวไม่ใช่ว่ามันจะเหมือนกันเดะนะครับ แต่ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ เรื่อง feeling การกด เรื่องความดีดเด้งในการกด จริง ๆ มันใกล้เคียงกันครับ แต่มันอาจจะมีความต่างกันนิดหน่อยนะครับ ซึ่งอาจจะรู้สึกได้หรือรู้สึกไม่ได้ก็ได้นะครับ ในต่างประเทศครับเขามีการโหวตนะครับ มีการคุยเรื่องสวิตช์นะครับว่าตัวไหนดีนะครับ อย่างในภาพที่ผมเอามาให้ดูนะครับ เมื่อ 2 ปีก่อนเขาก็มีการโหวตสวิตช์ที่ดีที่สุดของเมาส์กันนะครับ ก็มีคนโหวตประมาณ 200 กว่าคนนะครับ อันดับหนึ่งเลยเขาให้ของ Kailh 8.0 นะครับ เป็นสวิตช์ที่ดีที่สุดนะครับ ตอนที่ Lamzu Atlantis จะสร้างเมาส์นะครับเขามีการโหวตใน community ของเขานะครับว่าอยากจะให้ Lamzu Atlantis เนี่ยใช้สวิตช์ของอะไรนะครับ ก็เขาก็ทำโหวตขึ้นมานะครับ มีคนโหวตประมาณ 500 กว่าคนนะครับ แล้วก็อันดับหนึ่งก็คือ huano blueshell pink dot นะครับ แล้วก็อันดับ 2 ก็เป็นของ Kailh 8.0 นะครับ ซึ่งแปลว่าเทรนด์ในยุคนี้มันก็เปลี่ยนแล้วนะครับ คนชอบ huano blueshell pink dot มากขึ้นนะครับ โอเคครับ เรามาทำความรู้จักคร่าวๆของสวิตช์แต่ละตัวกันนะครับ เริ่มจากสวิตช์ตัวแรกนะครับ Kailh 8.0 นะครับ จะเป็นสวิตช์สีดำขุ่นๆนะครับ จะเห็นวงจรข้างในครับ แล้วก็จะเป็น dot สีดำนะครับ ตัวนี้ครับสามารถรองรับการคลิกที่ 80 ล้านคลิกนะครับ แล้วก็สวิตช์ของ Kailh 8.0 เนี่ยในปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ในเมาส์หลายตัวมากนะครับ เพราะว่าเมาส์หลายตัวเนี่ยชอบใช้สวิตช์ตัวนี้กันนะครับ เมาส์รุ่นใหม่ๆหลายตัวนะครับ ต่อไปเป็น omron 20M นะครับ จะเป็นสวิตช์สีดำทึบนะครับ แล้วก็มี dot สีขาวนะครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็สวิตช์เนี่ยครับเขาจะเขียนว่า omron นะครับ ตัวนะครับเป็น ttc gold นะครับ สวิตช์ตัวเนี้ยสามารถรองรับการคลิกที่ประมาณ 60 ล้านคลิกนะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวนี้มักจะอยู่ในเมาส์ของ G-Wolf กับ HyperX ครับ HyperX Pulsefire Haste ครับเขาใช้สวิตช์ของ ttc gold นะครับ แล้วก็อีกลักษณะเด่นของ ttc gold นะครับคือเป็นสวิตช์ที่กันฝุ่นครับ แน่นอนว่า Pulsefire Haste เนี่ยมันเป็นเมาส์ที่มีรูนะครับเขาก็เลยใช้สวิตช์ที่สามารถกันฝุ่นได้นะครับ ตัวนี้ มีความดีดเด้งดีมากครับ ต่อไปเป็นสวิตช์จากแบรนด์ Huano นะครับ จะเป็นสีฟ้านะครับ แล้วก็จะมี dot สีขาว ตัวนี้ชื่อว่า huano blueshell White Dot นะครับ ตัวนี้มีอายุการใช้งานอยู่ที่ 20 ล้านคลิกนะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์เก่าแล้วแหละ มักจะอยู่ในเมาส์ของ Zowie กับ SteelSeries นะครับ แล้วก็สวิตช์จากโรงงานนะครับที่ติดมากับตัวเมาส์นะครับ อันนี้คือ Huano เหมือนกันครับ huano blueshell pink dot นะครับ จะมี dot สีชมพูเห็นไหมครับ แล้วก็สวิตช์เนี่ยเป็นสวิตช์รุ่นใหม่นะครับ ซึ่งปกติมันจะไม่โปร่งใสนะครับ อันนี้เป็นตัวล่าสุดเลยครับ มันจะโปร่งใสนะครับ สวิตช์ตัวนี้จะอยู่ในเมาส์ของ Lamzu Atlantis Mini นะครับ ซึ่งเป็นตัวล่าสุดเลยนะครับ แล้วก็สวิตช์ตัวเนี้ยผมชอบมากนะครับ เดี๋ยวผมให้เพื่อนๆไปฟังเสียงกดกันก่อนครับว่าเสียงกดของแต่ละสวิตช์เนี่ยจะเป็นยังไงครับ สวิตช์แต่ละตัวครับจะมีความดีดเด้ง มีความนิ่ม มีความแข็งแตกต่างกันนิดนึงนะครับ อันนี้บอกเลยว่านิดเดียวเท่านั้นนะครับ แทบจะแยกไม่ออกนะครับ แต่ถ้าเกิดเราลองใช้เวลากับมันดีๆเนี่ย เราจะรู้สึกว่าสวิตช์แต่ละตัวเนี่ยมันมีลักษณะที่แตกต่างกัน ผมใช้เวลาในการทำคลิปนี้มากนะครับ เพราะว่าผมต้องทดสอบแต่ละสวิตช์นะครับ แล้วก็พยายามที่จะเล่าความรู้สึกออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับ ผมบอกก่อนว่าภาพเนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะคิดไม่เหมือนผมก็ได้ บางคนอาจจะรู้สึกว่า huano white dot มันนิ่มก็ได้ก็แล้วแต่ครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวของผมแล้วกัน ก็ตามภาพเลยครับ ผมจะรู้สึกว่า omron เนี่ยมีความนิ่มที่สุดนะครับ แล้วก็ ttc gold เนี่ยจะดูแข็งที่สุดนะครับ แต่สวิตช์ที่แข็งเนี่ยมันก็จะมีความดีดเด้งเพิ่มขึ้นเข้ามานะครับ ตามหลักเลยนะครับ Kailh ครับผมจะรู้สึกกลางๆนะครับ แต่เป็นความรู้สึกกลางๆที่ไปทางแข็งเหมือนกันนะ จริงๆแล้ว Kailh ไม่ได้นิ่มนะครับ Kailh มันจะกลางๆไปทางแข็งแล้วกันนะครับ แล้วก็ huano ครับที่ผมรู้สึกว่าชอบที่สุดเลยครับ เพราะว่ามันมีทั้งความนิ่มแล้วก็มีความดีดเด้งแฝงอยู่นะครับ ซึ่งความสนุกของการที่ได้เล่นเมาส์ shinryu นะครับคือการที่เลือกเปลี่ยนสวิตช์นี่แหละ ผมบอกเลยนะครับผมแงะเข้าแงะออกเนี่ยน่าจะประมาณ 50 กว่าครั้งแล้วนะครับ เพราะว่าผมต้องการที่จะทดสอบให้มันละเอียดที่สุดนะครับ แล้วก็สวิตช์แต่ละตัวนะครับผมถอดเข้าถอดออกก็เป็นเกือบ 50 รอบเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆซื้อไปใช้นะครับผมแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยทดสอบสวิตช์ของแต่ละตัวนะครับ เพื่อนๆจะรู้สึกสนุกมาก แล้วพยายามหาสวิตช์ที่เข้ากับเรามากที่สุดนะครับ สวิตช์ที่เราชอบมากที่สุดนะครับ คลิปวันนี้ครับผมแนะนำได้แค่คร่าวๆนะครับ ซึ่งเพื่อนๆควรจะได้ไปทดสอบเองจริงๆ แล้วกัน เพื่อนๆอาจจะคิดไม่เหมือนผมก็ได้นะครับ ผมได้สรุปสวิตช์ของแต่ละตัวนะครับ เริ่มจาก Kailh ครับ ผมรู้สึกว่ามันเป็นสวิตช์ที่ดีดเด้งดีนะครับ แล้วก็มีเสียงค่อนข้างดังนะครับ แล้วก็มักจะใช้ในเมาส์รุ่นใหม่ๆหลาย ๆ ตัวนะครับ เมาส์ออกใหม่หลาย ๆ ตัวนะครับ จะใช้ Kailh เป็นส่วนมากนะครับ แล้วก็ omron ครับ omron 20M อันนี้เป็น omron จีนนะครับไม่ใช่ omron ญี่ปุ่น omron เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นสวิตช์ที่ดูกลางๆนะครับไม่ได้เด่นมากนะครับคือถ้าเกิดใครไม่รู้จะเริ่มจากสวิตช์ตัวไหน ผมแนะนำให้เริ่มจาก omron นะครับจะโอเคที่สุดนะครับแล้วก็มันมีความนิ่มนะครับแล้วก็เสียงไม่ดังเท่าไหร่นะครับ huano blueshell pink dot ครับเป็นสวิตช์ที่ผมชอบที่สุดนะครับเพราะว่ามันมีความนิ่มนะครับแล้วก็แฝงไปด้วยความเด้งเหมือนกัน แล้วก็เสียงไม่ดังเท่าไหร่นะครับเสียงไม่ดังเท่าไหร่สวิตช์ตัวนี้จะอยู่ใน Lamzu Atlantis นะครับ huano white dot นะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นสวิตช์อีกหนึ่งตัวที่ดูกลางๆเหมือนกันนะแต่มันจะแอบไปทางแข็งหน่อย ถ้าใครยังไม่รู้จะเริ่มจากสวิตช์ตัวไหนก็ผมแนะนำ omron แล้วก็ huano white dot เนี่ยนะครับที่แนะนำให้ลองก่อนนะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะมีความกลางๆ แล้วก็ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่นะครับ ttc gold ครับผมรู้สึกว่ามันเป็นสวิตช์ที่มีความเด้งมากนะครับก็คือกดไปปุ๊บมันจะเด้งกลับปั๊บเลยนะครับแล้วก็มีเสียงที่ค่อนข้างดังเหมือนกัน แล้วก็มีความกันฝุ่นนะครับเป็นสวิตช์ที่สามารถกันฝุ่นได้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสวิตช์ทั้ง 5 ตัวครับผมได้เอาไปเล่นเกมมานะครับต้องบอกว่าเรื่องของการทำงานเนี่ยถ้าตัดเรื่องสวิตช์ออกไปนะมันโอเคมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์เรื่องการส่งสัญญาณนะครับเรื่องของรูปทรงก็เป็นอีกหนึ่งส่วนที่ผมให้ความสำคัญอันดับหนึ่งนะผมยังคงให้ความสำคัญอันดับหนึ่งอยู่สำหรับเรื่องของรูปทรงนะครับเรื่องสวิตช์เนี่ยเป็นเรื่องรองๆนะครับก็มันทำงานได้ดีมากครับสำหรับ Shinryu Pro ตัวนี้ แล้วก็จากการที่ผมได้ไปเล่นมานะครับผมมีทั้งข้อที่ชอบนะครับแล้วก็เป็นข้อตินิดนึงแล้วกัน ข้อแรกเลยผมรู้สึกว่าการเปลี่ยนสวิตช์เนี่ยเป็นลูกเล่นที่ดีมากนะครับผมรู้สึกว่าผมสนุกมากขึ้นนะครับในการได้ทดสอบในการได้ test สวิตช์ต่างๆนะครับซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆยังไม่เคยได้ใช้สวิตช์บางตัวผมก็แนะนำให้ลองนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากนะครับแล้วก็สวิตช์แต่ละอันเนี่ยมันก็มีราคาเหมือนกันนะอย่างที่ผมได้ไปเช็คมาของ ttc gold นะครับใน Shopee เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะตัวละประมาณ 50 บาทเลยนะครับถือว่า loga ก็ใจป้ำเหมือนกันนะครับให้มา test เพียบเลย แล้วก็พยายามหาสวิตช์ที่ตัวเองชอบให้เจอครับมันจะทำให้การเล่นเกมของเพื่อนๆเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นครับอันนี้ confirm เลยอีกข้อครับรูปทรงยังเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของผมเหมือนกันนะครับรูปทรงแบบนี้ครับมันเป็นรูปทรงที่อยากให้เพื่อนๆลองนะครับมันเป็นรูปทรงที่หน้าต่ำๆท้ายจะโด่งๆหน่อยสอดรับกับอุ้งมือของเรานะครับซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนคงอาจจะใช้รูปทรงแบบสมมาตรแบบ G Pro มาก่อนนะครับที่ด้านหน้ากับด้านหลังมันเท่าๆกันนะครับซึ่งรูปทรงประมาณนี้ครับผมบอกเลยว่าเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะไม่ได้ชอบก็ได้นะครับแต่ผมก็ยังอยากให้ลองนะครับลองเปิดใจดูรูปทรงใหม่ๆเหมือนกันน่าจะทำให้การเล่นเกมของเราเนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้นครับราคาครับผมถือว่าโอเคมากๆนะครับเมาส์ Shinryu Pro เนี่ยมีราคาอยู่ที่ 3,190 บาท แล้วก็รับประกัน 2 ปีด้วย ราคาประมาณ 3,000 ต้นๆเนี่ยถือว่าโอเคนะถ้าเทียบกับประสิทธิภาพนะครับเทียบกับของที่ให้มานะครับมันไม่ได้แพงจนเกินไปครับราคานี้ ข้อที่ชวนให้เพื่อนๆคิดแล้วกันนะครับรูปทรงประมาณเนี้ยเพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้ชอบก็ได้นะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยชอบรูปทรงไม่เหมือนกันนะครับเรายิ่งรูปทรงประมาณเนี้ยมันเป็นรูปทรงที่ผมถือว่ามันแปลกแล้วกัน มันไม่ใช่รูปทรงของเมาส์ทั่วไปนะครับ เรื่องของหน้าต่ำท้ายโด่งเนี่ย แต่เทรนด์เมาส์ในตอนนี้นะครับ เทรนด์หน้าต่ำท้ายโด่งเนี่ย หลาย ๆ แบรนด์ก็ออกมา ถี่ๆเลยนะครับ เมาส์ X2 นะครับ เมาส์ Lamzu Atlantis นะครับ เมาส์ Ninjutso Sora นะครับ ล้วนเป็นรูปทรงประมาณนี้หมดเลยนะครับ หน้าต่ำท้ายโด่งก็ถือว่าเป็นรูปทรงที่อยากจะให้เพื่อนๆลองแล้วกัน อีกข้อหนึ่งนะครับ ผมจะไม่เรียกว่าเป็นข้อตินะครับ เป็นข้อที่อยากจะชวนให้คิดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการที่เมาส์ตัวนี้สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้นะครับ แน่นอนว่ามันเป็นเรื่องดีนะครับ มันเป็นเรื่องแปลกใหม่นะครับ แต่พอมันเปลี่ยนสวิตช์ได้แบบนี้นะครับ ผมแอบนึกถึงเรื่องของความแข็งแรงความคงทนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมดึงเข้าดึงออกมาเป็น 50 กว่ารอบแล้ว มันก็ยังไม่ได้เสียอะไรนะครับ แต่ผมแค่กลัวนะครับ กลัวในอนาคตว่าเฮ้ยมันจะทำให้ตัวเมาส์เสียหรือเปล่านะครับ เพราะว่าไอการที่ปรับแต่งได้เยอะๆแบบเนี้ยผมก็อาจจะคิดว่ามันอาจจะไม่ได้มีความมั่นคงอะไรมากนักนะครับ แล้วก็อีกนิดนึงนะครับสวิตช์ของ shinryu เนี่ยมันปรับเปลี่ยนอะไรได้เยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใส่แผ่นพลาสติกนะครับลดระยะการกดนะครับ เรื่องของการปรับความเบาความแข็งของสวิตช์ได้นะครับ ก็ตรงนี้ก็มันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่อาจจะทำให้สวิตช์ตัวเนี้ยมันขาดความมั่นคงครับ จริงๆซื้อมามันก็ควรจะได้ทดสอบได้ลองเล่นนะครับ แต่ถ้าถามผมนะ แค่การเปลี่ยนสวิตช์อย่างเดียวเนี่ยก็เพียงพอแล้วก็สนุกแล้วนะครับ ก็ตอนนี้เขาวางขายแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถไปซื้อได้ทางช่องทางออนไลน์ต่างๆ ก็ได้นะครับ แล้วก็มีหน้าร้านเหมือนกันนะครับ ก็บางร้านนะครับ ก็ถือว่าเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังแล้วกันนะครับ ก็เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยยังไงนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ดูแล้วกันนะครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ผมใช้ระยะเวลาในการทำมากนะครับ แล้วก็เจอกันกับคลิปรีวิวหน้าของเราครับสำหรับวันนี้ ppd Channel กับ Shinryu Pro Wireless ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ